เคยเอายาเบื่อหนูมาให้เขากินอยู่แม่ว่ามัน อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอย่างเงี้ย ก็เลยว่าถ้าไปแล้วก็ คงจะสบาย คนโตอายุ 36 ปีเป็นสติปัญญา เวลาเขาไม่พอใจเขาจะถอดเสื้อประชดเรา เขาก็จะออกไปให้คนอื่นเห็นให้เราอายคนเงี้ยค่ะ คนนี้ชื่อแทนค่ะเขาว่าเป็นออทิสติกผสมปัญญาคนนี้ถ้าไม่ได้ดังใจก็จะตีเพื่อน ตีคนที่อยู่ด้วยกันเขาจะดึงผมดึงอะไรจะไปเรื่อยๆค่ะไม่อยู่นิ่งถ้าไม่มียาให้กิน เช้า6เย็น6หมอบอกว่ายีนเราไม่ดียีนเราไม่ปกติคือถ้าได้เป็นผู้หญิงหมดก็จะเป็นหมด หากินเองไม่เป็น เราทำกับข้าวไว้เขาก็หากินเองไม่เป็นต้องตักให้ต้องยื่นให้ เขาถึงจะกินได้ เขาไม่รู้จักว่าอันไหนสุกอันไหนไม่สุก ถ้าอยู่ในตู้เย็นเขาก็จะออกมากินหมดเลยกินเองได้เฉยๆแต่อาบน้ำเองก็จะ ไม่สะอาด ไม่รู้จักว่าเสื้อผ้าแห้งหรือไม่แห้ง แม่ซักให้แล้วคนนั้นเอาไปตากคนนี้จะเก็บ ก็มาผสมกันมันก็จะเน่าขึ้นรา แม่ก็เลยต้องล็อกค่ะถ้างั้นเขาลื้อหมด คือจะไปรับจ้างมันก็มาติดอยู่กับลูกค่ะ เรามาคาลูกไม่มีคนดูลูกให้ ถ้าเอาลูกไปด้วยเขาก็ไม่จ้างเรา มันไม่ทำงานไม่ได้เต็มที่ ไปไหนก็ต้องพากันไปหมดค่ะ ลงมาลงมานั่นรถสั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าไปเกี่ยวหญ้าให้วัวก็ต้องเอาไปหมด กลับก็กลับพร้อมกัน ตอนอยู่กับแฟน ก็ถือว่าแบกอยู่แต่ก็ยังเบาหน่อยนึงแต่พอแฟนมาเสียก็คนเดียวค่ะแบกภาระคนเดียว รู้สึกเป็นกรรมของเราเนี่ยค่ะคนอื่นเขาก็มองว่าเป็นกรรมเวรเราก็แล้วแต่เขาจะมอง เราก็ต้องยอมรับกรรมตรงนี้ไปก็ทำให้มันดีที่สุดต่อวันนะคะ ทำตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตอนเช้าก็จะอาบน้ำให้ลูกพออาบน้ำให้ลูกก็จะโล่งไปอีกเปาะหนึ่งพอทำกับข้าวให้กินก็จะโล่งไปอีกเปาะหนึ่ง ลูกจะเป็นยังไงเรา ก็รับได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ลูกคนอื่นถึงเขาจะดีก็สู้แล้วลูกเราเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เวลาเราเหนื่อยเขาก็ตักน้ำมาให้เรากิน เวลาเราเหนื่อยเวลาเราท้อเราไม่สบายเขารู้เขาจะมากอด แล้วเขาก็จะมาลูบหลังเราบางทีเขาร้องไห้เราก็น้ำตาซึมเหมือนกัน แม่ก็เลยว่าคนปกติเนี่ยบางทีก็ไม่ดีเท่าคนพิการ ก็ภาระตอนนี้ก็หนักอยู่ค่ะแต่มองเผินก็อาจจะดูดีหน่อย แต่พอ อยู่ในลึกๆจริงๆนะมันจะหนักมากประหยัดที่สุดถึงจะอยู่ได้
เรื่องของคุณศิริการเนี่ย ก็ผมได้รับเรื่องมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะสงสารคนที่แบบว่าเหมือนกับมีทุกข์อยู่แล้วนะ ในเรื่องการดำรงชีพเนี่ย เสร็จแล้วก็ต่อมาก็มามีปัญหาเรื่องลูกพิการตั้งแต่เด็กทั้งสองคนเลยทำมาหากินก็ลำบากแล้วยังต้องมากระเตงลูกอีกไม่รู้จะทำมาหากินยังไงไม่พอรายได้ก็ร้องเรียนมานาน ก็เห็นปั๊บผมก็เข้ามาดู คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการของลูกอยู่แล้ว นะครับตอนนี้เขาได้มาแล้วเริ่มต้นจาก1,000 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นมาเป็น 3,000 พอได้สอบถามเพิ่มเติมกันวันนี้ทั้งส่วนราชการมาทางนี้ปรากฏว่าสามารถเบิกเงินได้อีกเดือนบาง 2,000 บาท
ก็เงินเดือนลูกคนพิการก็2 คนก็ 1,600 เงินบัตรสวัสดิการก็900ค่ะ แล้วก็เงินที่ทางรัฐให้มาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ก็เดือนละ 3,000 ก็ 6,000 เงินที่ได้มาเดือนละ 3,000 แม่ก็เอามาซื้อปลาเลี้ยง กับทำบ่อปลาค่ะ เงิน คนพิการก็เอามาซื้อกับข้าวบ้างซื้อข้าวบ้างเงินสวัสดิการก็ เอา มาซื้อของใช้ในบ้านเป็นสบู่ยาสีฟันผงซักผ้าอย่างเงี้ยยาสระผมเงี้ยค่ะ ก็จะเดือนชนเดือนบ้างไม่ชนบ้างค่ะอันไหนไม่พอซื้อเราก็ไม่ซื้อค่ะ เราก็จะประหยัดอย่างตะไคร้ข่าพริกอย่างเงี้ยค่ะปลูกเอง แล้วตอนวันเราก็ไปดายหญ้าพวกนี้พรวนดินให้มันงอกงามขึ้นมา
จริงๆแล้วส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็พยายามช่วยไม่ใช่เขาไม่ช่วยแต่ว่าแต่ละส่วนราชการเขามีกรอบอำนาจของเขาเนี่ยในระดับหนึ่งนะครับแล้วเขาก็มีระเบียบราชการเขาก็ต้องเสนอเรื่องต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันช้านะครับนี่พอเราเข้ามาเป็นลักษณะเป็น ส่วนกลางที่จะเข้ามาดูแลจัดการเราก็สามารถระดมคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์หรือว่าทางจังหวัดนะครับหรือว่าทางท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในหลายเรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำให้เราช่วยเหลือประชาชนได้ รวดเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นครับ ถ้าจะถามจริงๆนะมันเป็นโดยนิสัยผมอะ นิสัยผมคือผมเห็น คนที่เขาเป็นลักษณะตกระกำลำบากหรือตก ภาวะ ที่ยากลำบากแบบนี้ผม ตั้งแต่เด็กๆเห็นคนแบบนี้ก็พยายามหาทางช่วยมาตลอด มันเป็นนิสัยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับแต่เผอิญพอเราได้มีตำแหน่งหน้าที่ราชการไม่ว่าทางราชการหรือการเมืองเราก็มีมือยาวขึ้นนะสามารถเอื้อมไปตรงนู้นตรงนี้จัดการตรงนั้นตรงนี้ประสานงานตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะมาช่วยเหลือแก้ไขเขาได้ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับนั้นการที่เราได้เห็นปัญหาเนี่ยท่านนายกได้อนุมัติให้ตั้งคณะกรรมการ ที่ผมเป็นประธานอยู่ปัจจุบันนี้คือกรรมการอำนวยความเป็นธรรมและเร่งรัดการปฏิบัติราชการก็ทำหน้าที่เหมือนตัวกลางในการประสานงานเป็น organizer นะครับเพื่อให้ส่วนราชการที่เขาปฏิบัติกันอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถทำได้มากขึ้นดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนะครับแก้ไขปัญหาประชาชนได้ดีขึ้นพอเรามาช่วยดูแลเราก็สามารถระดมจาก ทุกๆส่วนราชการมาได้พอระดมมาได้มันก็สามารถทำให้ ปัญหาหลายเรื่องที่เคยคิดว่าติดขัดมันก็ปลดล็อกไปได้เราก็อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่า ความจริง อำนาจทางการเมืองอำนาจในทางปกครองเนี่ยมันความจริงถ้าใช้ให้ถูกในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือความเดือดร้อนประชาชนมันทำได้นะครับขอให้เราลงมือทำจริงและตั้งใจทำจริงก็พอ